มาแล้วครับ deepal S ศูนย์ ห้า เปิดราคามาดีมากที่สุดจะมาลองให้ทุกคนได้รู้กันเป็นครั้งแรก ทั้งขุมพลัง BEV ไฟฟ้าล้วนและขุมพลัง REEV ว่าเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ทุกคนครับวันนี้ผมออฟกับพิสุทธิ์ครับช่วงงานมอเตอร์โชว์เนี่ยเราพาทุกคนมาอยู่ที่ริมทะเลสาบเมืองทองมาได้มานั่งปิกนิกชิลๆนะฮะท่ามกลางแสงแดดจ้าอย่างนี้นะครับผมแต่เราพาทุกคนมาทดลองขับ deepal S ศูนย์ ห้า เป็นครั้งแรก ต้องบอกว่าเปิดในงานมาฮือฮามากฮะรถในบูธเนี่ยเรียกได้ว่าหัวกระไดไม่แห้งนะครับมีคนเนี่ยโอ้โหมาเยี่ยมชมรถเนี่ยเต็มแน่นเอียดไปหมดเลยนะครับรอบนี้เองเนี่ยเราพามาขับนะครับทั้งสองคันทั้งขุมพลังไฟฟ้าล้วน BEV และคันนี้ครับที่เป็นไฮไลท์คือขุมพลังใหม่เป็นทางเลือกใหม่นะครับกับขุมพลัง REEV หรือว่า Range Extended Electric Vehicle เราเคยทำคลิปเนี่ยแนะนำไปแล้วว่าขุมพลังเจ้าอันเนี้ยเป็นยังไงมันดียังไงนะครับวันนี้เองเนี่ยเราเลยอยากพาทุกคนมาสัมผัสกันจริงๆนะครับเริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอกตัวรถก่อนคร่าวๆลองดูดิเฮ้ยส่วนตัวผมว่ามันดูสวยดูหล่อเหมือนเดิมนะพอๆกับ S ศูนย์ เจ็ด เลยรุ่นพี่ของเขานะครับดีไซน์ด้านหน้าเขาบอกว่าเหมือนแบบจมูกฉลามกับปีกยานอวกาศเฮ้ยสองอย่างนี้เนี่ยมันเข้ากันได้ยังไงฮะแต่พอดูคันจริงเออว่ะมันก็ทำได้นะลงตัวใช้ได้เลยโลโก้ deepal นะมีโหนกมีนูนขึ้นมาไฟเนี่ยจะเป็นสองชั้นนะครับอันนี้เป็นไฟ daytime running light กับไฟเลี้ยวตัวนี้เป็นไฟส่องสว่างทางด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายรถเนี่ยมีไฟ light bar ครับยาวซ้ายจรดขวาเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็ดูสวยงามเนี่ยใช้ได้และตัวรถไซส์ต้องบอกกำลังดีนะความยาวประมาณสี่เมตรหกที่สำคัญครับระยะฐานล้อคือระยะห่างระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยอยู่ที่สองเมตรแปดสิบแปดเซนภายในห้องโดยสารเนี่ยน่าจะกว้างขวางไม่เบาถือว่าฐานล้อเนี่ยยาวสุดในคลาสนะครับพูดถึงขุมพลังกันนิดนึงก่อนที่เราจะไปลองขับกันนะครับถ้าเป็นเจ้าตัวนี้เนี่ยขุมพลัง REEV เขาบอกว่าเป็นรถไฟฟ้าที่มีเครื่องยนต์ปั่นไฟเป็น power bank สำรองนะครับถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะมอเตอร์ไฟฟ้าเขาใหญ่ไม่ธรรมดาเลยครับสองร้อยสิบแปดแรงม้าแรงบิดสูงถึงสามร้อยยี่สิบนิวตันเมตรและแบตเตอรี่เขาบอกว่าเป็นแบบ Golden Shield สองจุดศูนย์ นะฮะจาก ซี เอ ที แอล เป็นแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี ที่บอกมีความปลอดภัยสูงคันนี้เองขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบเจ็ดจุดสองแปด กิโลวัตต์อาววิ่งไฟฟ้าล้วนเพียวๆนะครับได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ฟังไม่ผิดนะครับไฟฟ้าล้วนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรแต่ถ้าแบตเตอรี่ต่ำครับต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเราเนี่ยอยากจะปั่นไฟเก็บเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับสั่งให้ตัวเครื่องนี้มันติดขึ้นมาได้เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องเบนซินครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับกำลังเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นิวตันเมตรแต่เครื่องยนต์ตัวนี้เองเนี่ยไม่ได้ขับเคลื่อนลงตัวรถนะครับทำหน้าที่แค่ปั่นไฟเพียงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบเครื่องเวลาขับเนี่ยมันจะไม่สูงมากมันแค่รักษารอบครับให้แบบพอกำลังเนี่ยปั่นไฟและจุดเด่นของมันคือมันติดกับตัว generator เลยเพื่อลดการสูญเสียแล้วก็ลดแรงสั่นสะเทือนนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลองดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับการชาร์จเร็วเนี่ยรองรับ ดี ซี ห้าสิบสี่จุดห้า กิโลวัตต์ด้วยชาร์จแบตจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีส่วนรุ่นขุมพลัง BEV ไฟฟ้ารุ่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมอเตอร์จะเป็นตัวเดียวกันกับขุมพลัง REEV แต่กำลังจะต่างกันนิดหน่อยเพราะว่าแบตเตอรี่เขาใหญ่ขึ้นเนี่ยเลยจ่ายไฟได้เยอะขึ้นครับกำลังเพิ่มเป็น สองร้อยสามสิบแปด แรงม้าแต่แรงบิดเท่ากันที่ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรครับแบตเตอรี่เป็นชนิดเดียวกันเลย แอล เอฟ พี Golden Shield สองจุดศูนย์ จาก ซี เอ ที แอล ครับขนาด ห้าสิบหกจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ครับไฮไลท์อยู่ที่การชาร์จไฟ ดี ซี Fast Charge รองรับสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้า กิโลวัตต์นะประมาณ สาม ซี เลย สาม เท่าของความจุแบตเตอรี่ชาร์จแบตครับ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงแค่ สิบห้า นาที ชาร์จ สิบห้า นาทีวิ่งได้ไกล สองร้อย กว่าโลทุกคนมีอยู่จริงแล้วในยุคนี้นะครับและราคาเขาดีมากๆเดี๋ยวทุกคนมาลองกันและทั้งสองคันนี้ครับมีฟังก์ชันเด็ดคือ วี ทู แอล ครับการจ่ายไฟอุปกรณ์ภายนอกสูงสุดถึง หก กิโลวัตต์หรือ หกพัน วัตต์กันไปเลยทั้งสองรุ่นทั้งสองคันไปอยากลองขับและไปขับกันเลยครับ ทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มต้นขับนะครับในตัวรถเจ้า S ศูนย์ ห้า เนี่ยขุมพลัง REEV กันก่อนเลยที่เขาบอกว่าเป็นทางเลือกใหม่ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับในสนามตรงนี้มันอยู่ตรงริมทะเลสาบเมืองทองใครที่มาดูรถในงานมอเตอร์โชว์ก็สามารถมาลงทะเบียนขับกันได้นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะขับให้เห็นเลยว่าเป็นยังไงแบบ first impression นะอาจจะแบบกรุบกริบจุ๊บจิ๊บกันก่อนนะฮะส่วนใครที่อยากได้จัดเต็มอดใจรอรีวิวเนี่ยของเราอีกหน่อยหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวด่านแรกครับเราจะทดสอบเรื่องของตัวอัตราเร่ง นะครับอ่าสุดถึงร้อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่าพร้อมไป อ่าตอนกดปุ๊บเนี่ยนิดนึง นี่พอกดคันเร่งเต็มครับอ่ามันจะเร่งเข้าไปอย่างนี้ นี่สุดนี้เลย พึบพึบ ชะลออ่านะฮะโอ้ยเบรกโอเคทุกคน นะครับอ่าต้องบอกว่าตอนที่เรา test เนี่ยไฟไม่เต็มด้วยนะครับในแบตเขาอยากให้เราทดสอบเดี๋ยวว่า feeling เนี้ยเป็นยังไงบ้างอัตราเร่งโอเคเลยต่ำเก้าวินาทีอันนี้ต้องบอกว่านั่งสามคนนะฮะแต่ละคนเนี่ยไซส์ใหญ่ไม่ธรรมดานะฮะด้านต่อไป slalom เดี๋ยวทุกคนดูนะครับอัตราการจับของพวงมาลัยขออนุญาตแกะอันนี้ออกนะครับ นี่อ่ะไปครับใช้ความเร็วสี่สิบอยากให้ดูการโคลงตัวรถแล้วก็พวงมาลัยทุกคนเนี่ย เนี่ยนะฮะ หัก เนี่ยดูดิเฮ้ย รอบนี้เนี่ยเขาไม่ได้มาเล่นๆดูดิครับการโคลงตัวของรถถือว่าทำได้โอเคเลยนะและพวงมาลัยอันนี้เราอยู่ในโหมดสปอร์ตมันก็มีความกระชับความคมใครที่ชอบขับรถผมว่ารอบนี้เองเนี่ยทาง deepal เขามีการปรับจูนมาเนี่ยดีขึ้นอยู่พอสมควรแล้วอันนี้ครับเป็นการจำลองสถานการณ์การขับในสถานการณ์ฉุกเฉินครับการเปลี่ยนเลนกระทันหันไป อ่าความเร็วประมาณห้าสิบฮะ นะตากล้องเลยเกาะดีๆนะปึ๊บ นี่ปึ๊บ ปึ๊บนี่เห็นไหม โอ้โหดูดิ ตัวรถเนี่ยการโคลงถือว่าโอเคเลย นะครับ นี่นะน้องติดขึ้นมาแล้วด่านสุดท้ายครับเป็นเรื่องการจำลองเนี่ยเรื่องของเอ่อการซับแรงสะเทือนลองดูฮะโอ้โหลูกระนาด ไม่รู้ระนาดเอกหรือระนาดโทนะฮะ เฮ้ยความเร็วเกือบสามสิบเนี่ยถือว่าทำออกมาใช้ได้เลยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ย feeling เนี่ยถือว่าเนียนมากแล้วอยากให้ทุกคนสังเกตเนี่ยผมเนี่ยแทบไม่รู้สึกนะครับถึงเสียงเครื่องยนต์เนี่ยเวลาติดขึ้นมาเลยตอนที่เราเนี่ยเหยียบคันเร่งเนี้ยเต็มๆนะครับแล้วก็ระบบสั่งการด้วยเสียงเนี่ยเมื่อกี้เราไปโดนปุ่มมานะก็เลยดังขึ้นมาอันนี้แหละครับถือว่าเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจว่ากันแล้วเนี่ยเราเริ่มต้นขับที่รถ REEV ก่อนเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลองขุมพลัง BEV ต่อนะครับว่าถ้าเทียบกันกับรถไฟฟ้าล้วนเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างไปไปกันเลยครับ นี่คันถัดมาครับเราก็กระโดดฮะไม่อยู่ในรถ เวอร์ชั่นขุมพลังไฟฟ้าล้วน BEV ต้องบอกว่ากระโดดจริงๆฮะลงปุ๊บขึ้นต่อปั๊บเลยโอ้โหรถนี่ ฮอตยิ่งกว่าดาราพระเอกนะฮะหน้าจอทีวีอีกครับผมโอ้โหเรียกว่ารถนี่ไม่มีโอกาสเนี่ยได้จอดพักเลยนะอ่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มต้นเหมือนเดิมครับกับโซนอัตราเร่งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับของเจ้าคันนี้อ่าอยู่ตรงนี้ครับ พร้อมครับ สามเดี๋ยวนะ อ่าไป นี่มาเลยกดปุ๊บมากดปุ๊บมา โอ้โห เบรก โอเคเลย เออ อันต่อมาครับสลาลอมเหมือนเดิมดูครับอาการโคลงของตัวรถแล้วก็พวงมาลัยว่าเป็นไงบ้างนี่เราอยู่โหมดสปอร์ตเหมือนเคยนะ อ่ะเข้าไปสี่สิบห้าสิบเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเอาวะพูดเป็นเล่นทุกคนดูกันโคลงในกล้อง นี่อยู่ห้าสิบนะ โอ้ย เนียนเนียน น่าสนใจน่าสนใจ นะครับอ่าทดสอบเบื้องต้นกันก่อนนะเดี๋ยวพอไปอยู่ถนนยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกทุกคนอีกทีนึงแล้วก็อันนี้ครับเป็นอาการ lane change คือการเปลี่ยนเลนกระทันหันครับจำลองสถานการณ์ฉุกเฉินไป นี่ปื๊ดอัตราเร่งมาใช้ได้ นี่ฮะเข้าฮึบ ฮึบ ฮึบ โอ้โห อันสุดท้ายครับ กับตัวกันซับแรงสั่นสะเทือนของตัวช่วงล่างนะจำลองครับนี่ถนนย่านพระรามสามนะฮะ <laughs> ขับไปเฮ้ยนี่มันถนนอะไรเนี่ยทำฝาท่ออยู่หรือเปล่า เฮ้ย ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ คือ feeling เนี้ยที่ผมได้ขับมาสองรุ่นนะ รู้สึกได้เลยว่า คันนี้แหละน่าจะเป็นคันที่ขายดีของทาง deepal เขาแน่ๆครับไซส์ของตัวรถเอาจริงๆนะมันไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปครับแต่ว่าทัศนวิสัยการขับเนี่ยมันขับง่ายมากความโปร่งห้องโดยสารครับกระจกมองข้างบานกว้างที่ผมพูดบานกว้างเพราะว่าความยาวขอบด้านข้างเนี่ยมันออกไปพอสมควรทำให้การมองเห็นเนี่ยมุมมองทัศนวิสัยเนี่ยถือว่าทำได้โอเคเลยนะครับเนี่ยดูสิครับการการขับขี่เนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นรถที่แบบขับได้ทุกวันสบายๆและก็ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง หรือว่าคุณเนี่ยจะเพิ่งมาขับเป็นรถไฟฟ้าคันแรก หรือว่ารถขุมพลังทางเลือกทั้งสองคันเนี่ยมาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทั้งคู่ลองดูครับกล้อง โอ เอส ของเขาจอกลางเนี่ยขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ สิบห้าจุดสี่ นิ้วความละเอียด สองจุดห้า เค เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ยกับการขับขี่ของเขาเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองตัวเบรกดีไหมให้รู้ว่าเบรกตัวรถเป็นยังไงเดี๋ยวรอบนี้เราจะเบรกจนหยุดนิ่งเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราออกตัวไปนะพร้อมไปเนี่ยกดปุ๊บอ่า กดสุดปุ๊บคันเร่งก็แป๊บนึงแล้วมันก็จะมาเนี่ยลองกดนะฮะพอธงแดงปุ๊บเราเบรกหยุดเลยนะเบรกกึก นี่ โหเห็นไหมแล้วไฟฉุกเฉินมันติดขึ้นมาด้วยอันนี้แหละครับคือระบบความปลอดภัยเนี่ยที่เขาทำขึ้นมานะของตัวรถคันนี้นะครับระยะเบรกก็โอเคนะการขับขี่โดยรวมเนี่ยผมถือว่าใช้ได้เลยเอาจริงเสียงรบกวนเนี่ยก็น้อยนะไม่ได้เยอะมากนะครับอย่างนี้เราเราลองดูฮะอีกรอบหนึ่ง การเปลี่ยนเลน ไวสักหน่อยไหมฮะอ่าเติมเล็กนะครับนี่ นี่ไปหกสิบ อ่ะลดลง โอ้โห เมื่อกี้แอบซนนะครับ instructor ข้างๆครับคนนั่งคุมนี่มองค้อนเลยนะฮะ ตัวรถก็ยังเอาอยู่นะเอออาการเนี่ยแทบแทบไม่มีเลยนะครับ นี่แหละครับใครที่สนใจมาลองขับก็อย่าลืมนะไปต่อคิวนะครับที่บูธ deepal นะครับว่าจะพามาขับตรงนี้บริเวณริมทะเลสาบเมืองทองถือว่าจุใจระดับหนึ่งเลยสำหรับใครเนี่ยที่อยากได้ฉากเซตการขับขี่แบบนี้เพราะอย่าลืมนะครับว่าหลายๆอย่างเนี่ยเราไม่สามารถทดสอบได้บนถนนจริงนะโดยเฉพาะอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมครับสลาลอมโอกาสยากมากและอันตรายอันนี้เขามีมืออาชีพครับคอยให้คำแนะนำเนี่ยในการทดสอบอยู่นะเบื้องต้นผมมาถือว่าเจ้าสองคันนี้โอเคเลยเดี๋ยวเราไปสรุปการขับขี่วันนี้กันดีกว่าครับ จากที่เรานะครับได้ไปลองมาเนี่ยเจ้า deepal S ศูนย์ ห้า ขุมพลังทั้งสองรูปแบบเนี่ยผมต้องบอกว่ามันมีจุดที่แตกต่างเหมือนกันอ่างงสิครับแตกต่างเหมือนกันเป็นยังไงนะฮะคือมันมี feeling การขับขี่ที่แอบแตกต่างกันนิดนึงถ้าคุณมาลอง test เนี่ยเทียบกันดูจะมีความรู้สึกนี้นะครับอาจจะพอเห็นได้นะครับอย่างแรกเลยขุมพลัง REV อาจจะเน้นเนี่ยกลุ่มที่เป็นลูกค้าครอบครัวการเก็บรอยต่อถนนความสบายห้องโดยสารอันนี้แบบเนียนกริบเลยนะครับส่วนเจ้าคันนี้ครับขุมพลังไฟฟ้าล้วน BEV เห็นสีนี่ก็รู้แล้วนะครับใครที่ชื่นชอบการขับรถชอบ performance สมรรถนะในการขับขี่เฮ้ยรอบนี้เขามาไม่ธรรมดาจริงๆการตอบสนองพวงมาลัยช่วงล่างการเก็บอาการนะฮะเวลาหักเข้าโค้งแรงๆเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมาลองดูกันส่วนจุดที่เหมือนกันครับคือภายในห้องโดยสารความสะดวกสบายอันนี้แหละฮะจากฐานล้อที่เขายาวสุดในคลาสผมเองเนี่ยนั่งตำแหน่งผมขับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบย้ายไปนั่งหลังพื้นที่ยังเหลืออยู่สบายๆไม่คิดเลยทุกคนว่าราคารถต่ำหนึ่งล้านบาทสมัยนี้มันจะให้แบบภายในห้องโดยสารได้ถึงขนาดนี้เลยรวมถึงครับความล้ำความสะดวกสบายจอกลาง สิบห้าจุดสี่ นิ้ว สองจุดห้า เค เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งคู่ มีระบบเป่าร้อนอุ่นเย็นให้มาด้วย แถมเบาะข้างครับคนขับเนี่ยที่นั่งคุณภรรยาเนี่ยยังมีเบาะรองน่องให้มาชิลๆเดินทางไกลสบายหายห่วงอีกต่างหากอันนี้อยากให้ทุกคนมาลองดูกันรวมถึงฟังก์ชันครับหลังคากระจกใหญ่ หนึ่งจุดเก้า ตารางเมตรพร้อมม่านปิดมาให้ตอบโจทย์แดดร้อนเมืองไทยแบบนี้และทีเด็ดคือเครื่องเสียงอยากให้ไปลองกันจริงๆฮะ Sky Surround Sound ลำโพง สิบสี่ ตำแหน่งพร้อมซับวูเฟอร์เนี่ยโอ้โหมันฟินจริงๆนะเสียงใสเสียงกลางเสียงเบสเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆกับราคารถในกลุ่มนี้กันเลยนะครับใครที่อยากทดลองขับนะครับช่วงงานมอเตอร์โชว์เนี่ยก็ไปติดต่อได้ที่บูธ deepal เนี่ยลงทะเบียนเอาไว้ครับและเขาจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาลองขับที่ริมทะเลสาบได้ลองขับเนี่ยใช้ได้เลยเหมือนที่ผมขับแบบนี้เลยนะครับและคุณผู้ชมล่ะมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้ารถคันนี้ deepal S ศูนย์ ห้า มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยครับและฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นเจ้าพวกเราด้วยวันนี้ผมอ๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายแม่รถมันกว้างขอไปขนของหน่อยนะครับ